สวัสดีค่ะทุกคนโบ๊ทไปดูใน Facebook นะคะ มีกลุ่มของคนไทยในอเมริกานะ เยอะเลยนะคะ กลุ่มนี้นี่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับกฎหมาย และการเรียน <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะโบ๊ทไปอ่านมานะคะ มีหลายคนอยู่ในสถานะ ผู้หญิงกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายอเมริกัน และผู้หญิงที่เป็นภรรยาต้องการฟ้องหย่านะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะ ที่ดูสองกรณีนี้ เพื่อดูว่ามีข้อมูลอะไรน่าจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เอาอันแรกก่อน เรื่องก่อนจะแต่งงานเนี่ย ผู้ชายที่มีทรัพย์สินเยอะๆนะ มีบริษัท มีทรัพย์สิน มีเงิน มีอะไรที่มูลค่ามหาศาลเนี่ย เขามักจะทำเอกสาร ก่อนแต่งงาน เพื่อให้ผู้หญิงที่จะแต่งเนี่ยเซ็นว่าจะไม่รับเงินไม่มีแบ่งส่วนทรัพย์สินอะไรของเขาทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไข ที่โป๊ดเพิ่งอ่านมานะ ถ้าหย่ากันเนี่ยจะไม่รับส่วนแบ่งหรือจะรับเงินค่าเลี้ยงดูปริมาณเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะ โป๊ดเคยทำวิดีโอเล่าในกรณีของโป๊ดกับมิสเตอร์ไว้แล้วนะคะ เล่าให้ฟังเล็กน้อยแล้วกัน มิสเตอร์เนี่ยนะ เขาไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเยอะหรือมีทรัพย์สินมูลค่าแพงๆมากมาย และมิสเตอร์ก็ ไม่คิดจะ เซ็นสัญญาอะไรเลย เพราะมิสเตอร์เนี่ยยินดีที่จะแบ่งให้โบ๊ทนะคะ ทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันน่ะ เขาก็บอกว่าเป็นของเราทั้งคู่ โบ๊ทก็ไม่มีเซ็นอะไรเลยนะคะ จนมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย แม่ของมิสเตอร์อ่ะเขาอยากให้เซ็น เซ็นว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับที่ดินของครอบครัว เพราะว่าเขามีที่ดินไม่รู้กี่เอเคอร์นี่โบ๊ทก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจนะคะ มิสเตอร์เนี่ยทำเอกสาร ไปที่ไทยครั้งหนึ่ง โบ๊ทมีเพื่อนที่เป็นทนายเป็นคนอังกฤษ เขาก็อ่านแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังนะโบ๊ทก็ยังไม่เซ็นเพราะว่ามีข้อมูลที่ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวโบ๊ทโบ๊ทก็เลยไม่ได้เซ็นแล้วโบ๊ทก็แต่งงานกับมิสเตอร์จนมาอยู่นี่แหละ แม่เขาก็ถามหา โบ๊ทก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าแม่จะให้เซ็นให้ให้ทนายของแม่ส่งเอกสารมาเลยจะเซ็นให้ จนถึงทุกวันนี้อยู่มาสิบหกปีก็ยังไม่ได้เซ็นเอกสารอะไรนะคะ แม่เขาก็คงรู้จักดีขึ้นแล้วแหละว่าโบ๊ทไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินอะไรเขา ถ้าไม่มีมิสเตอร์แล้วเนี่ยโบ๊ทไม่เคยคิดว่าจะต้องหย่ากันนะ กรณีที่เดียวเลยคือมิสเตอร์เป็นอะไรไปโบ๊ทกลับบ้านอย่างเดียวโบ๊ทก็ทำงานเก็บเงินของตัวเองนะ ไม่ได้นึกหรอกว่าโบ๊ทจะได้ส่วนแบ่งอะไรยังไงนี่ไม่เลยนะ มิสเตอร์เขาทำพินัยกรรมมาให้แล้วอ่ะจบเท่านี้เรื่องของโบ๊ทนะ เดี๋ยวใครฟังแล้วสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตัวเองล่ะเป็นยังไงนี่คือของตัวเองนะคะ เรื่องที่ไปอ่านมาเนี่ยก็มีลักษณะว่าผู้ชายมีทรัพย์สินมีอะไรมากมายเลยนะ แล้ว เขาเนี่ยไม่อยากที่จะเสียสิ่งนั้นของเขาหากมีการหย่าร้างกับผู้หญิงไงความเข้าใจได้ก็คือคนที่เขาเซ็นเนี่ยก็มีความเข้าใจของแต่ละฝ่าย เพราะว่าฝ่ายหญิงเองเนี่ยเขาก็มีทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเขานะ ก็มีการเซ็นแยกรายละเอียดไปนะว่าอะไรก่อนแต่งจะไม่เกี่ยวกับสินสมรส คือมันมีคำในกฎหมายเนอะสินสมรสสินก่อนแต่งอะไรเงี้ย ก็เป็นนะว่าเขาจะเขียนให้สัญญากันชัดเจนว่าทรัพย์สินก่อนแต่งของแต่ละฝ่ายก็ยังคงเป็นของแต่ละฝ่าย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องต้องหย่ากัน ทรัพย์สินที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านบริษัทหรืออะไรก่อนแต่ง เขาก็จะมีรายละเอียดแจงเอาไว้นะ ก็ตกลงเซ็นแล้วก็ถึงจะแต่ง เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็มาเจอผู้ชายที่เขาต้องการให้เซ็นเนี่ยแหละ เพราะว่าเขามีเยอะ ผู้หญิงก็จะมานึกนะ นึกได้สองแบบนะ นึกว่า แบบนี้เอาเปรียบหรือเปล่า ทำไมล่ะ โป๊ตยังไปเห็นน่ะ โป๊ตอะยังสงสัยว่าเอ๊ะ แต่งงานกันเพราะรักกันหรือเปล่า ทำไมถึงให้เซ็นด้วย เพราะว่ามีเงื่อนไขหนึ่งนะ ที่โป๊ตอ่านแล้วโป๊ตก็นึกเหมือนหลายๆคนที่เขานึกแหละ ผู้ชายบอกว่ามีเงื่อนไขให้ผู้หญิงเนี่ยต้องตั้งท้องแล้วก็มีลูกให้เขา แล้วระหว่างที่มีลูกเนี่ยผู้หญิงห้ามออกไปทำงานนะ ต้องเลี้ยงลูกจนกว่าลูกเนี่ยจะอายุเท่านั้นเท่านี้ถึงจะยอมให้ไปทำงาน สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือผู้ชาย จะให้เงินในระหว่างที่ผู้หญิงเลี้ยงลูกไม่ได้ทำงานเนี่ย ผู้ชายก็จะให้เงินเป็นค่าใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายอะนะ เรื่องอื่นอีก เช่น หากมีการหย่าเกิดขึ้นเนี่ย ผู้ชายจะให้ค่าเลี้ยงดูเขาจะกำหนดจำนวนเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่กำหนดจำนวนเนี่ย ก็จะมีการเรียกร้องสินไหมมากมาย อาจจะถึงขั้นหมดตัวไปได้ นี่เคยฟังมานะ ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยพออ่านปุ๊บเนี่ยก็จะนึกว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ไม่ถึงเขียนเงื่อนไขโหดขนาดนี้ โป๊ก็ถามคนที่เขาโพสต์เหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะผู้ชายเขามีประสบการณ์จากผู้หญิงไม่ดีมาหรือเปล่าเขาถึงเขียนอย่างนี้ ถ้าเราคิดไปในฝั่งของผู้ชายคนที่เขามีเงินน่ะ แล้วผู้หญิงที่มาเนี่ยมาแบบไม่ได้มีเท่าเขาเนี่ย ก็เป็นส่วนที่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะปกป้องตัวเอง แต่ในส่วนของผู้หญิงที่มาแบบไม่มีอะไรเลย แล้วคิดว่าเขาอ่ะ ไม่ดี เราก็คิดไปได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ก็มีความหวังแหละว่าก็ถ้าเกิดต้องเลิกไปกับผัวก็ต้องได้อะไรบ้างแหละ แต่กลายเป็นว่าเขาป้องกันตัวเองไปแล้วไง แล้วแบบนี้จะแต่งไปเพื่ออะไร หรือคนที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาเจอโอ้โห เงื่อนไขขนาดนี้เลยเหรอวะ รักกันหรือเปล่าล่ะ อย่างป้าโอ๊ตเงี้ย ป้าโอ๊ตก็คิด ป้าโอ๊ตก็คิดว่าเอ๊ะ แต่งกันแล้วไม่ได้รักกันเหรอ ทำไมถึงมีเงื่อนไขยุบยับขนาดนี้ ก็คิดในมุมของผู้ชายบ้างก็ดีไง อะไรที่เป็นของเขาก็คือของเขาอะนะ คนที่ต่างคนต่างมีอะนะ แน่นอนยังไงเขาก็ต้องทำ คนไทยเนี่ยหลายๆคู่อะที่เขามีทรัพย์สินมีธุรกิจอะไรมากมายเลยเนี่ย นานแล้วตอนเป็นเด็กๆอะก็สงสัยว่าทำไมนะเขาไม่จดทะเบียนสมรสกันล่ะ โตมาเนี่ยเข้าใจคนเนี่ยนะเขามีทรัพย์สินมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย อยู่ด้วยกันแต่งงานกันไม่ต้องจดทะเบียนกันนะดีที่สุด เพราะว่า ทรัพย์สินอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ยังเป็นของแต่ละฝ่าย ยกเว้นว่าเขาจะมีตกลงอะไรกันเองว่าอ่ะส่วนนี้ฉันให้เธอส่วนนี้ฉันให้เธอ ถ้าจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกเรื่องนึงก็ต้องมีการนี่แหละ มาตกลงว่าอ่ะส่วนนี้ของเธอส่วนนี้ของฉันหรือบางคนนะ จดเอกสารแล้วแยกแยะแล้ว เมื่อมีปัญหาเลิกราหย่าร้างกันน่ะ ยังมีการไปฟ้องร้องเพราะว่าอยากได้ของของเขา คิดซะว่าอ้าวทำไมล่ะ ก็ฉันเป็นเมีย ก็ฉันเป็นสามีเธออ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ฉันหามาได้เหมือนกัน อันเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เยอะแยะเลยนะคะ ให้คิดว่าสิ่งที่เป็นของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บเอาไว้เป็นของเขาตลอดไป หรือสิ่งที่เป็นของเรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บเอาไว้เป็นของเราตลอดไป ยกเว้นว่าคุณและเขา อยากที่จะแบ่งสิ่งต่างๆให้กับคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีกรณีที่คนที่มีลูก เขาก็จะจะเก็บสมบัติไว้ให้ลูกเขาบ้างอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องคิดทั้งสองฝ่ายอะนะ สรุปก็คือตัวคุณเป็นคนที่ รู้ดีที่สุดแหละว่าคุณต้องการอะไรแค่ไหน คุณจะเซ็นเอกสารหรือไม่เซ็นเอกสาร จะแต่งหรือไม่แต่ง ก็ค่อยๆคิดพิจารณาเอานะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เอามาเล่าให้ฟัง ใครที่อยู่ใน Facebook นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับผู้ชายในอเมริกา เข้าไปเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปอ่านๆดูไว้เป็นข้อมูลดีๆก็ดีนะคะ ประเทศอื่นโป๊ดไม่รู้เลยนะคะ ไม่มีข้อมูล ขอบคุณที่มาฟัง ขอให้โชคดีและมีความสุขค่ะ บายบาย สวัสดีค่ะ